ครับวันนี้จะมาตัด แซะ ลำอ้อยไปปลูกครับ ลำอ้อยลำแม่ที่ เอามาปลูกเมื่อช่วงต้นฝน เขาแตกหน่อเล็กๆขึ้นมาช่วงหน้าฝนแล้วก็ตอนนี้ ติดแล้วครับเป็นลำเป็น หน่อ ตั้งลำตั้งกอแล้วจะมาแซะตัดลำแม่เขาออกครับ จะเอาไปปลูก ที่อีกแปลง จะชำไว้ก่อนครับ ตรงนี้ ดินมันแห้งครับแล้วก็ ห่างไกลน้ำครับหาน้ำลดยากเหลือเกิน เนี่ยครับ ลำ ที่เอามาปลูกก็ได้ฝนก็แตกหน่อแต่ช่วง กลางๆปลายๆเนี่ยครับลำข้อสั้นแล้ว เจริญไม่ดีครับแถวนี้ อ้อยขาดน้ำก็ ทุกอย่างก็ ไปต่อลำบากครับ ก็จะ ทำการขุด ตัดลำแม่ไป ชำขยายที่อื่นครับ ก็ จะเป็นเอาไปปลูกที่บ้านนะครับที่ต่างจังหวัดตอนนี้ เอาปลูกที่นี่พอดีพี่เขาขอไว้ก็เลย กอพวกนี้ก็จะ เอาไว้ที่นี่ ครับ ก็จะ ตัดตรงนี้แหละครับ ครับ เรียบร้อยก็ ตัดมาชำแช่ไว้ก่อนครับแล้วก็จะ ช่วงท่อนลำนี่ก็จะตัดเป็นข้อๆแล้วก็ ชำไว้ในถุงครับแล้วก็ ปลายยอดก็ แช่น้ำไม่พอออกรากก็จะเอาไปปลูกเลย ครับก็อัปเดต ให้ชมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ